สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามื้อนี้แอดก็นำแนวทางฮานอยมัดรวมสี่นอย หุ้นดาวโจนส์หุ้นสามรัฐเนาะจ้าสามแนวทางเนาะของวันที่ สามสิบ เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้าแต่ก่อนจะรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ แนวทางกับมีเขามีรุดป้าปนกันไปเนาะเฮากลับมาเบิ่งผลของวันที่ ยี่สิบเก้าเนาะจ๊ะฮานอยมัดรวมสี่นอย ผลนอยเฉพาะกิจ หกเจ็ดหนึ่ง กับ หกหกเนาะจ๊ะ หกเจ็ดหนึ่งหกก็มาตัวเด่นเนาะ มาตัวเด่น หกหก หกหกก็มาตัวเด่นวิ่งรูดนะจ๊ะ ส่วนตัวเจาะเฮาบ่มีหกหกนะจ๊ะก็รูดไปนะจ๊ะ นอยพิเศษ หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ กับ สี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์ สี่หนึ่ง ก็คือหลุดเนาะจ๊ะบ่มีเนาะ นอยปกติ นอยปกติ สี่เจ็ดเจ็ด กับ สองแปด สี่เจ็ดเจ็ด นี่ก็หลุดเนาะจ้า ส่วน สองแปด สองแปด มาตัวเด่นตัวเจาะ เด่นวิ่งรูด สองตัวเจาะตัวตรงๆเนาะจ้า สองแปด เนาะ สองแปด วี ไอ พี หกศูนย์แปด กับ สองหนึ่ง ส่วน ศูนย์แปด เนาะ หกก็มาตัวเด่นอีกเนาะจ้ะ มาตัวเด่น ศูนย์ศูนย์หก นี่ก็ ศูนย์แปด นี่ก็หลุดเนาะจ้ะ แอดก็เว้าผิด ศูนย์แปด ก็หลุดไป สองหนึ่ง สองหนึ่ง เข้าตัวเจาะตรงๆเนาะจ้ะ มารอบ วี ไอ พี เนาะ สรุปกับเขาเด่นสองเนาะจ้ะ เด่นสองวิ่งรูดมารอบปกติ สองแปด ตรงๆ ตัวเน้นเนาะจ้ะ วี ไอ พี วี ไอ พี มา สองหนึ่ง เนาะ สองหนึ่ง ตรงๆ คือกันเนาะจ้ะ ส่วนในชุดกันเฮาในรอบนี้บ่มาเลยเนาะจ้ะเนาะก็หลุดไปเนาะจ้า ขอแสดงความยินดีนำพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่มีโชคมีลาภเนาะ เฮาก็มาเบิ่งผลของวันที่ ยี่สิบเก้าเนาะจ้ะ แนวทางดาวโจนส์เนาะ ดาวโจนส์คืนวันที่ ยี่สิบเก้า วี ไอ พี กับปกติผลที่ออก เจ็ดสองสาม กับ หกสอง เจ็ดสองสาม สองสามกะมาตัวเด่นวิ่งรูดเนาะจ้ะ เด่นวิ่งรูดสาม ส่วนตัวเจาะเฮากับบ่มีเนาะจ้ะ ถ้ามีสามสองก็จะได้เป็นตัวกลับนี่ก็หลุดไปเนาะจ้ะ หกสอง หกสองกับบ่มีก็หลุดไปเนาะ ดาวปกติ ดาวปกติ ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดสอง นี่ก็บ่มาเลยเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะ เจ็ดสาม เจ็ดสามก็เขาเด่นสามวิ่งรูดเขาตัวเจาะสามเจ็ดได้ตัวกลับเนาะจ้ะ มาในรอบดาวปกติเนาะจ้ะ ส่วนดาว วี ไอ พี ดาว วี ไอ พี มาเฉพาะตัวเด่นวิ่งรูดเนาะ ค่ะยินดีกับพ่อแม่พี่น้องนะจ้าที่นำแนวทางไปเป็น แนวทางใน รอบ ปกตินะจ๊ะมีโชคมีลาภเนาะได้มาลางเนาะจ้ะลางเจ็ดสามแต่เราได้เป็นตัวกลับสามเจ็ดเนาะจ้ะส่วนในชุดกันชุดกันรอบนี้ก็บ่มาเนาะจ้ะ แนวทางมีเขามีหลุดปะปนกันไปเนาะจ้าเฮาก็มาเบิง ผลของวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเก้าหุ้นสามรัฐเนาะหุ้นสามรัฐอังกฤษอังกฤษแปดหนึ่งหกกับศูนย์หก แปดหนึ่งหกเนาะจ้ะแปดหนึ่งหกเข้าตัวเด่นวิ่งรูดเนาะมาตัวเจาะตรงๆเนาะจ้ะหนึ่งหก ส่วนศูนย์หก ศูนย์หกบ่มาหลุดไปเนาะ เยอรมันเยอรมันห้าสองเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งห้าสองเจ็ดหากะมาตัวเด่นเนาะจ้ะมาตัวเด่น ส่วนสองเจ็ด สองเจ็ดบ่มีกะหลุดไปเนาะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งก็เข้าตัวเด่นวิ่งรูดเนาะจ้ะส่วนตัวเจาะเฮาบ่มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะจ้ะถ้ามีหนึ่งเจ็ดก็จะได้ตัวกลับเนาะ รัสเซียรัสเซียเจ็ดหนึ่งสามกับหนึ่งแปดรอบนี้ก็ตัวเจาะตัววิ่งตัวรูดบ่มาเลยเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะจ้า สรุปเข้าอังกฤษเนาะอังกฤษหนึ่งหกตรงๆเด่นหนึ่งวิ่งรูดส่วนเยอรมันเยอรมันเข้าเฉพาะเด่นวิ่งรูดหนึ่งเนาะจ้ะ รัสเซียรัสเซียนี่หลุดเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็ยินดีนำพ่อแม่พี่น้องนะจ้าที่นำแนวทางไปแล้วมีโชคมีลาภเนาะของหุ้นสามรัฐวันที่ยี่สิบเก้าเฮาก็มาตามต่อแนวทางของวันที่สามสิบเลยเนาะจ้ะ วันที่สามสิบ ฮานอยมัดรวมสี่น้อยเนาะของวันที่สามสิบเดือนเก้า ตัวเด่นที่แอดให้เนาะจ้ะในวันที่สามสิบมีแปดหกวิ่งรูดแปดหกวิ่งรูดส่วนตัวเจาะมีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด หกศูนย์ หกสอง หกแปดหกเก้าชุดกันมีสี่มีสามมีเจ็ดมีสองสามารถจับคู่จับวินจับสามตัวได้เลยเนาะจ้ะในชุดกันเนาะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่าแอดก็คัดมาจากเลขกำลังวันเนาะ ส่วนตัวเน้นตัวเน้นมีแปดหนึ่ง แปดห้าหกสองหกแปดนะจ๊ะถ้ามักถ้าชอบแนวทางฮานอยมัดรวมสีน้อยก็จดไว้แคปไว้เนาะสองตัวก็อย่าลืมไปกลับเนาะจ้า แนวทางดาวโจนส์ วี ไอ พี ปกติคืนวันที่สามสิบเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่แอดให้เด่นที่แปดศูนย์วิ่งรูด ตัวเจาะมีแปดสอง แปดห้า แปดแปด แปดเก้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ชุดกันชุดกันมีเก้ามีหก มีเจ็ดมีสามจับคู่จับวิ่งจับสามตัวได้เลยเนาะจ้าในชุดกันเนาะส่วนตัวเน้นที่แอดให้มีแปดสอง แปดแปด ศูนย์สอง ศูนย์แปด มักชอบจดไว้แคปไว้เนาะสองตัวอย่าลืมไปกลับเนาะจ้ามักแนวทางใดชอบแนวทางใดก็จดไว้แคปไว้ไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะฮานอยมัดรวมสีน้อยหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี กับปกติของคืนวันที่สามสิบเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จดไว้แคปไว้ได้เลยจ้า เราก็มาเบิ่งแนวทางหุ้นสามรัฐเนาะ พี่น้องมักแนวทางใดชอบแนวทางใดก็สามารถเลื่อนเบิ่งได้เลยเนาะจ้ะเนาะ วันที่สามสิบเดือนเก้าหุ้นสามรัฐอังกฤษแอดให้แปดศูนย์วิ่งรูดตัวจอมีแปดสอง แปดห้า แปดแปด แปดเก้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ส่วนตัวเน้นมีแปดห้า แปดแปด ศูนย์สอง ศูนย์เก้า เยอรมันเยอรมันหกเจ็ดวิ่งรูดตัวเจาะมีหกสอง หกห้า หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด ส่วนตัวเน้นมีหกสอง หกเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด รัสเซียรัสเซียให้เด่นที่เก้าสี่วิ่งรูด เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด สี่เก้า ส่วนตัวเน้นมีเก้าหนึ่ง เก้าหก สี่ห้า สี่เก้า สองตัวทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ๊ะเนาะบ่ว่าแนวทางใดก็ต้องไปกลับเนาะจ๊ะสองตัวโตเนาะ ถ้ามักถ้าชอบแนวทางใดจดไว้แคปไว้ได้เลยเนาะจ๊ะหุ้นสามรัฐมีอังกฤษเยอรมันรัสเซียเนาะ สองตัวสองตัวนี้ก็ ตัวเน้นแอดเน้นให้ก็จะเป็นขีดสีชมพูเนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบก็นำตัวเด่นที่แอดให้ไปไปจับใส่ตัวเลขในใจได้เลยเนาะจ้ะ แอดก็ให้ เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยนำไปเป็นแนวทางบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยเนาะจ้า จดไว้แคปไว้เลยจ้าหุ้นสามรัฐเนาะ ก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะแอดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้าสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภที่สำคัญขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ารวยๆปังๆพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ